เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นเรื่องงบต่อนะครับก็ตัว น้ำประปาไทยนะครับถ้าดูจากงบเนี่ยเราจะเห็นตัวกำไรเนี่ยเติบโตค่อนข้างเยอะนะฮะถึงเกือบ 32% เทียบ year on year นะครับมีกำไรอยู่ที่825 ล้านนะครับก็ถือว่าสูงกว่าที่เรามองไว้560 ล้านนะครับสาเหตุหลักๆก็มาจากการประเมินมูลค่าเงินลงทุนแล้วก็การได้สิทธิ์ในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับในเรื่องของรายได้ในเรื่องของต้นทุนเนี่ยไม่ได้แตกต่างไปจากที่เราประเมินเอาไว้นะครับโดยตัวที่ทำให้ตัวกำไรเนี่ยออกมา สูงกว่าคาดเนี่ยก็คือในเรื่องของการบันทึกกำไรการขาย หุ้นของ CKP อันนี้เนี่ยเคยเขียนไปแล้วว่าอยู่ที่สักประมาณ3ล้านนะส่วนที่เกินขึ้นมาก็คือในเรื่องของการปรับปรุงเงินลงทุนในตัว CKP หลังจากที่เขาเข้าตลาดแล้วนะครับก็เลยทำให้รับรู้กำไรเสมือนขายจริงเนี่ยเข้ามา110ล้านบาทอันนี้ซึ่งอยู่นอกเหนือ ที่คาดการเอาไว้นะครับกับอีกอันนึงก็คือในเรื่องของการลดหย่อนภาษีนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้ว่าเขามีการลดหย่อนภาษีจาก BOI ในกรณีของน้ำท่วมในปี 54 นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าจะ เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับก็ปรากฏว่าก็เริ่มใช้ตั้งแต่ไตรมาส 3 นี้นะครับก็เลยทำให้ในตัวของ TTW เองเนี่ยไม่มีการจ่ายภาษีเลยนะครับประกอบกับมีการตัด defer tax ออกมาด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้ในไตรมาสนี้เนี่ยมีภาษีคืนเข้ามา10ล้านจากปีที่แล้วต้องจ่ายออกไปถึง109ล้านก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ตัวกำไรออกมาดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับแล้วก็ ตัวสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับ จากกรณีของน้ำท่วมเนี่ยมีมูลค่ารวมกัน927 ล้านบาทนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็คาดว่าวงเงินนี้เนี่ยจะไปใช้หมดในปี58นั่นก็เท่ากับว่าในปีหน้าเนี่ยตัว TTW เองนะครับ จะไม่มีภาษีจ่ายเลยนะครับยกเว้นในตัวของบริษัทลูกที่ยังต้องจ่ายภาษีอยู่นะครับในเรื่องของไตรมาส 4 เองนะครับ ปริมาณการใช้น้ำในพื้นที่ของ TTW เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้น Q on Q นะครับสาเหตุก็เนื่องจากผู้ผลิตอาหารทะเลส่งออกเนี่ยกลับมาผลิตได้ในช่วงปลายปีนะครับหลังจากที่มีการชะลอตัวลงไปในไตรมาส 3 นะครับในแง่ของปริมาณการขายของบริษัทลูกก็คือ PTW กับ BLDC นะครับอันนี้ก็มองว่าจะทรงๆตัวนะครับไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นนะฮะ Q on Q Year on Year ตัวที่จะสร้างการเติบโตได้ก็ยังอยู่ที่ตัวน้ำประปาไทยกับตัว BLDC นะครับอย่างไรก็ตามต้นทุนก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเนื่องจากว่าการปรับขึ้นค่า XT อีก14 สตางค์นะครับกันยาถึงธันวา56 นี้อันนี้ก็ไปส่งผลให้ ตัวต้นทุนค่าไฟเพิ่มขึ้นแต่อย่างที่บอกนะฮะการลดหย่อนภาษีนะครับของตัว TTW เนี่ยก็จะทำให้ภาษีจ่ายในส่วนนี้ลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในไตรมาส 4 เองแนวโน้มกำไรก็ยังโตได้อยู่นะครับจากสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับแล้วก็ในเรื่องของ รายการพิเศษเกี่ยวกับตัว CKP เข้ามานะครับเราก็มีการปรับกำไร ในปีนี้ขึ้นนะครับ จากเดิมมองไว้ 2,583 มาเป็น 2,864 ล้านนะครับ แล้วก็ตัวปีหน้าเองเนี่ยในเรื่องของสิทธิภาษีที่ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มกำไรขึ้นมาเป็น 2,558 ล้านนะครับ โดยบนการประเมินวิธี sum of the part นะแยกธุรกิจน้ำกับการถือตัว CKP อยู่นะครับ ราคาพื้นฐานปรับขึ้นมาเป็น 12 บาท 30 นะครับ ต่อมาก็เป็นตัว BECL นะครับ ก็กำไรออกมาสูงกว่าคาดเหมือนกันนะครับ ก็เป็นกรณีแบบเดียวกับของตัวน้ำประปาไทยเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของการประเมินมูลค่าเงินลงทุนในตัว CKP นะครับ แล้วก็ตัว TTW เองเนี่ยที่ มีกำไรสูงขึ้นจากรายการพิเศษก็ส่งผล มายังตัว BECL ที่ถือหุ้นอยู่ 20.24% ด้วยนะครับ ในแง่ของรายได้ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่เรามองเอาไว้เท่าไหร่นะครับ โดยตัวที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการบันทึกกำไรจากการขายตัว CKP นะครับ เข้ามา 92 ล้านนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามากกว่าที่มองเอาไว้นะครับ แล้วก็ ตีมูลค่าเสมือนขายจริงเช่นเดียวกับน้ำประปาไทยเข้ามาอีก 182 ล้านนะครับ ก็เลยทำ ประกอบกับตัวน้ำประปาไทยเองอย่างที่บอกมีการบันทึกรายการพิเศษ แล้วก็เงินลดหย่อนทางภาษีเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้การรับรู้ ส่วนแบ่งกำไรจากตัวน้ำประปาไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ตัวบริษัทลูก NECL ได้เงินชดเชยประกันเข้ามาอีก48 ล้านด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ไตรมาส 3นี่เองเนี่ยกำไรโตถึง 81% นะครับมาอยู่ที่ 886 ล้านนะครับ ในไตรมาส 4 เนี่ยก็จะถือว่าเป็นไตรมาสแรกที่รับรู้นะครับ เต็มไตรมาสเรื่องของการปรับขึ้นค่าทางด่วนขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 นะครับ ส่วนในเรื่องของ NECL เองเนี่ยในวันที่ 1 พฤศจิกายนก็มีการปรับขึ้นค่าทางด่วนในบางส่วนเหมือนกันนะครับ ก็คือสำหรับรถ 6 ล้อถึง 10 ล้อเนี่ยปรับขึ้น 5 บาทนะครับ แล้วก็รถ 10 ล้อขึ้นไปปรับขึ้น 10 บาทนะครับสำหรับนะครับทางด่วนในช่วงแจ้งวัฒนะเชียงรากนะครับ ก็อันนี้ก็น่าจะช่วยทำให้ค่าเฉลี่ยนะครับ ปรับตัวดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังคงรับรู้ส่วนแบ่งกำไรของ TTW เข้ามานะครับ เนื่องจากปีก่อนเนี่ยยังรับรู้ในแง่ของเงินปันผลนะครับ ซึ่งจะรับรู้ แค่เพียง 2 ครั้งก็คือ ใน quarter 3กับ quarter 1นะครับ ซึ่ง quarter นี้เนี่ยก็ยังรับรู้ในเรื่องลักษณะของส่วนแบ่งกำไรก็จะมีกำไรตรงนี้เข้ามานะครับ CKP นะครับก็คาดว่าจะมีกำไรดีขึ้นหลังจากมีการชำระคืนเงินกู้ไปบางส่วนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากรายการพิเศษที่เกิดขึ้น เราก็มีการปรับประมาณการเช่นเดียวกับในเรื่องของ TTW นะครับ ก็โดยปรับกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมมองไว้ 4,742 ล้านนะครับ ลงมาเพิ่มขึ้นเป็น 5,136 ล้านนะครับ ส่วนในปี 57 เองก็ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ จาก 2,428 ล้านมาเป็น 2,507 ล้านบาทนะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยปรับขึ้นมาอีกบาทหนึ่งมาเป็น 48 บาทนะครับสำหรับตัว BECL ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ ใครจะต่อ
SC Asset นะครับก็ ดูแล้วยอดจองอะไรต่างๆนะครับยังไปได้ดีทีเดียวนะครับ9เดือนนี่ยอดจองนะครับ จบที่10,000 กับ 300 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 19% ยอดจองบ้านนี่ดีมากนะครับ 5,400 ล้านเพิ่มขึ้น 38% อันนี้เป็นเพราะว่าการตอบรับโครงการบ้านเปิดใหม่นะครับปีนี้ค่อนข้างดีนะครับทำให้ยอดจองเนี่ย ยอดจองบ้านดีขึ้นชัดเจนใน Q3 นะครับสู่ระดับ 2,001 จาก 1,500 ล้านและ 1,600 ล้านใน Q1 และ Q2 ในเวลาเดียวกันเนี่ยยอดจองคอนโดเนี่ยเพิ่มขึ้น 5% แต่ทั้งตลาดเนี่ยอย่างที่เคยบอกนะครับว่าตลาดคอนโดปีนี้ซบเซานะครับหลายบริษัทนี่มียอดจองคอนโดต่ำลงแต่ SC Asset เนี่ยยังสามารถ สร้างอัตราการจองคอนโดเนี่ยเปิดใหม่นะครับสูงกว่าปีก่อนเพราะฉะนั้นภาพรวมยอดจองเนี่ย ไปได้ดีทีเดียวนะครับแต่ว่าบริษัทใน Q4 เนี่ยมีการขยับนะครับโครงการใหม่ที่จะเปิดเนี่ยไปเปิดปีหน้าอย่างเช่นโครงการบ้านติดทะเลชะอำหัวหินนะครับไปเปิดต้นปีหน้าการเลื่อนเปิดจองอาคาร A ของโครงการ Centric C พัทยานะครับซึ่งตอนแรกเขาบอกเขาจะเปิด Q4 ก็ไปเปิด Q หน้าก็จะทำให้ยอดจองบริษัทนี้อาจจะต่ำกว่าเป้าเล็กน้อยนะครับซึ่งเป้าอยู่ที่ 15,000 เขาคาดว่าจะทำได้ประมาณสัก 14,000 โมเมนตัมเนี่ยยังไปได้ดีนะครับยังเชื่อมั่นว่าเรายังมองว่าการเติบโตยอดจองปีหน้ายังมีอยู่นะครับประเมินจาก backlog โมเมนตัมยอดจองบ้านเนี่ยเราคิดว่ากำไรเนี่ยมีโอกาสเติบโตไปถึงปีหน้านะครับสำหรับปีนี้เนี่ยเป้าอยู่ที่หมื่นล้านนะครับ9เดือนเนี่ยทำได้แล้ว 6,700 นะครับส่วนที่เหลือเนี่ย จะมาจาก backlog รอโอนนะครับ Q4 953 ล้าน แล้วก็ยอดจองสะสม Q4 นะครับตุลาถึงกลางพฤศจิกาเนี่ยได้มาอีก 1,200 รายได้ค่าเช่านะครับในช่วง Q4 200 ล้านส่วนที่เหลือที่จะบรรลุหมื่นล้านเนี่ยอีก700กว่าล้านเนี่ยคิดว่าจะมาจากยอดจองบ้านเฉลี่ยในช่วงเวลาที่เหลือของปีซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต่อสัปดาห์นะครับก็ประมาณ200ล้านต่อสัปดาห์ ในส่วนที่เหลืออีกสัก 4-5 สัปดาห์นี่คิดว่า700ล้าน800ล้านน่าจะทำได้เพราะฉะนั้นรายได้ปีนี้หมื่นล้านเติบโต 19% น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับมาจิ้นทรงตัวแต่ปีนี้เนี่ยรายจ่ายการตลาดเพิ่มขึ้นจากการเปิดโปรเจกต์ใหม่กำไรปีนี้เลยเติบโตแค่ 8% แต่ถ้าเรามองไปในปีหน้านะครับวันนี้เขามี backlog จาก4คอนโดนะครับที่จะรอโอนปีหน้า 4,400 ล้าน ซึ่งถ้าเราประเมินยอดจองบ้านปีหน้าเนี่ยเติบโตอีก 5% เป็น 8,000 เพราะฉะนั้นยอดโอนจากธุรกิจบ้านเนี่ยมาแล้วประมาณ 12,000 13,000 ส่วนรายได้ค่าเช่าอื่นๆนั้นก็จะตกประมาณอีกสักพันล้านนะครับ รายได้ปีหน้าจะโตไปถึง 14,800 ล้านนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้น 47% Margin คงที่ ซึ่งทางบริษัทเชื่อว่าในส่วนของค่าใช้จ่ายการตลาดเนี่ยปีหน้าจะลดลงนะครับ กำไรก็จะโตค่อนข้างสูงนะครับ จากฐานรายได้ปีหน้าที่เติบโตสูงนะครับ คือจะโตถึง 65% ในแง่ของราคาหุ้นนะครับ ตอนนี้เทรดแค่ P 7 เท่า growth อยู่ที่ 65% ยังซื้อขายต่ำกว่าค่าเฉลี่ย PE ในอดีตที่ 10 เท่านะครับ ยังแนะนำซื้อราคาพื้นฐาน 5 บาท 30 สตางค์ เรามองว่าราคาหุ้นในช่วงหลังเนี่ยก็มีdiscount จากปัจจัยการเมืองบ้างนะครับ แต่ราคาปัจจุบันเนี่ย PE ต่ำมากเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีต ก็มองว่าอาจจะปัจจัยรอบข้างอะไรต่างๆ ที่ไม่เกี่ยวกับพื้นฐานน่าจะ discount เข้าไปเยอะแล้วนะครับ แนะนำซื้อสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาพื้นฐาน 5 บาท 30 สตางค์
ต่อที่ EGCO นะครับ กำไรสุทธินะครับไม่รวมผลการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนในไตรมาส 3 นะครับเพิ่มขึ้น 36% year on year นะครับ มาที่ 2,272 ล้านนะครับ จาก ผลการดำเนินงานที่ดีขึ้นของโรงไฟฟ้า KECO นะครับ Qcen EGCO Cogen และ LECO นะครับส่งให้กำไรสุทธิ 9 เดือนนะครับ ไม่รวมผลจากอัตราเปลี่ยนแปลงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับและกำไรทางบัญชีที่เกิดจากการร่วมธุรกิจของ Qcen นะครับ รวม 4,310 ล้านนะครับยังปรับตัวสูงขึ้น 24% year on year นะครับมาที่ 6,403 ล้านบาท ด้านแนวโน้มไตรมาส 4 นะครับคาดว่าจะไม่สูงอย่างในไตรมาส 3 นะครับเนื่องจากเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับคาดว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าจะลดต่ำลง ประกอบกับโรงเคโก้นะครับมีแผนหยุดซ่อมมากขึ้นนะครับส่วนผลดำเนินงานปี 57 ทางฝ่ายคาดว่าผลดำเนินงานจะได้รับปัจจัยกดดันจาก การเข้าสู่ช่วงปลายสัญญาของโรงไฟฟ้าเลโก้นะครับ และยังพอมีกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่ในกลุ่มพลังงานทางเลือกช่วย ราคาซื้อขายปัจจุบันนะครับยังพอมีส่วนต่างนะครับเทียบราคาพื้นฐานปี 57 ที่ 140 บาทนะครับยังแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ EGCO ต่อที่ TK นะครับ ผลกำไรไตรมาส 3 นะครับที่อ่อนตัว Q on Q นะครับเนื่องมาจาก Low Season นะครับ อีกทั้งในปีนี้เจอผลภาวะน้ำท่วมที่กระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกนะครับ โดยแม้รายได้ขยายตัว Q on Q และ Year on Year นะครับ หากมีค่าใช้จ่ายปรับเพิ่มขึ้นจากสำรองและการเร่งขายรถยึดนะครับ รวมถึงมีค่าใช้จ่ายคงที่ด้านพนักงานในระดับสูงนะครับ ผู้บริหารคาดแนวโน้มไตรมาส 4 ฟื้นตัว QQ นะครับ หากยังไม่มากนะครับ เนื่องจากยังมีปัจจัยลบที่อาจส่งผลกระทบทั้งในเรื่องส่งออกที่ชะลอนะครับหนี้สินครัวเรือนที่พุ่งขึ้นนะครับ รวมถึงความเสี่ยงทางด้านการเมือง ซึ่งผลกระทบอาจส่งผลไปในถึงไตรมาส 1 ปีหน้านะครับ ลูกหนี้เช่าซื้อ 9 เดือนนะครับ เติบโต 6.8% year to date นะครับ เทียบกับตลาดรวมที่อ่อนตัวลงราว 3% นะครับ โดยผู้บริหารคาดทั้งปีไม่น่าถึงเป้าที่ 10%สำหรับจำนวนสาขาใหม่เพิ่มเข้ามา 7 แห่งนะครับ จากเป้าที่ 10 แห่ง ซึ่งแม้ยังไม่มีการปรับเป้าลงนะครับ หากผู้บริหารก็มีความเห็นว่าอาจเลื่อนไปเปิดในปี 57 บ้างนะครับสำหรับเป้าปี 57 ผู้บริหารคาดอย่าง conservative นะครับว่าลูกหนี้จะเติบโตราว 5%และมีแผนเปิดสาขาใหม่ 3-4 แห่ง ยอดขายจักรยานยนต์ 9 เดือนนะครับมีจำนวน 1.59 ล้านคันนะครับ ปรับลงราว 3%จาก 6.14 ล้านคันใน 9 เดือนปีก่อนนะครับ โดยตลาดยังคาดยอดขายทั้งปี 56 จะเป็น new high ที่ 2.15 ล้านคัน เพิ่มขึ้น 1.1% year on year นะครับสำหรับปี 57 นะครับผู้บริหารคาดยอดขายรถจักรยานยนต์ลดลงเล็กน้อยนะครับ ขนาดรถยนต์อยู่ที่ 1.2 ล้านคัน กำไรสุทธิรวมใน 9 เดือนนะครับ ปรับลดลง 25.8% นะครับ จาก 509.77 ล้านบาทนะครับ มาที่ 378.06 ล้านนะครับ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ โดยรายได้รวมยังเติบโตได้ 7.8% year on year สำหรับ NPL นะครับ อยู่ที่ 3.9% นะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจาก 3.6% เมื่อสิ้นปี 55 และเทียบเท่า 5.5% ของสินเชื่อเช่าซื้อรวม ด้าน Loan Coverage Ratio เฉลี่ยอยู่ที่ 140% นะครับทั้งนี้ NPL ที่คุมไว้ได้ดีนะครับ เนื่องจากบริษัทมีนโยบายตั้งสำรอง 100% นะครับ และ Write off รถจักรยานยนต์นะครับ หากชำระเกิน 6 เดือน หากค้างชำระเกิน 6 เดือนนะครับ ซึ่งในอนาคตจะมีการ write back กลับหลังตามเก็บหนี้ได้ กำไร 9 เดือนนะครับ เทียบเท่า 76.8% ของประมาณการปี 56 นะครับ ที่ 492 ล้านบาทนะครับ ลดลง 30.9% year on year โดยทางฝ่ายคงประมาณการไว้นะครับสำหรับแนวโน้มปี 57 ทางฝ่ายมีมุมมองที่ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ โดยประเมินกำไรสุทธิไว้ที่ 591.91 ล้านนะครับ หรือเพิ่มขึ้น 20.2% year on year จากจำนวนรถยึดและการตัดหนี้สูญไม่สูงเท่าในปี 56 ขณะจำนวนสาขาที่เพิ่มขึ้นนะครับ คาดช่วยสนับสนุนรายได้และลดอัตรา Fixed Cost ต่อ Income นะครับ ทางฝ่ายมองว่าราคาหุ้นได้ตอบรับข่าวร้ายผลประกอบการรวมถึงการถูกถอดจากดัชนี MSCI Small Cap ไปมากแล้วนะครับ โดยณวันที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ มีสัดส่วนผู้ถือหุ้นต่างชาติและผู้ถือหุ้นผ่าน NVDR เพียง 1.6% และ 0.68% ของหุ้นทั้งหมดตามลำดับนะครับ ขณะผลตอบแทนปันผลที่ 5-6% ยังนับว่าน่าพอใจนะครับ ราคาพื้นฐานปี 57 นะครับ อยู่ที่ 13 บาทนะครับ มี upside ดีนะครับ จึงยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ TK ต่อที่ GFPT นะครับ ผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับขยายตัวเด่นสุดในกลุ่มส่งออกอาหารด้วยกันนะครับจากราคาขายที่ดีนะครับและยังได้อานิสงส์จากราคาวัตถุดิบ อ่อนลงนะครับส่งผลให้มีกำไรสุทธินะครับ607ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น 101% Q&Q นะครับจากราคาขายที่ดีและปริมาณการส่งออกเพิ่มขึ้น ทำให้รับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมอย่าง แมคคีและ GFN เพิ่มเป็น78ล้านบาทและ63ล้านบาทในไตรมาส 2นะครับ จากปัจจัยบวกที่มีเข้ามาและส่งผลให้การดำเนินงานปี 56 ขยายตัวนะครับ อย่างโดดเด่นนะครับขณะที่ปี 57 คาดว่าการดำเนินงานจะขยายตัวในอัตราลดลงนะครับหากเทียบกับหุ้นกลุ่มส่งออกอาหารด้วยกัน อย่างไรก็ตามนะครับหากพิจารณาราคาหุ้นในปัจจุบันนะครับ พบว่า GFPT ซื้อขายบน PE เพียง 9 เท่าในปี 56 นะครับและเหลือ 8.8 เท่าในปี 57 ค่อนข้างถูกและมีส่วนลดมากนะครับ ทางฝ่ายคงแนะนำซื้อนะครับปรับราคาพื้นฐานปี 57 ขึ้นเป็น 14 บาท 70 สตางค์นะครับสำหรับ GFPT ต่อที่โออิชินะครับแนวโน้มไตรมาส 4 คาดจะดีขึ้นนะครับจากฤดูขายและการนำ synergy ภายใต้กลุ่มไทยเบฟมาช่วยแชร์ต้นทุนคงที่ให้ลดลงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าผลการดำเนินงานปี 56 จะอ่อนลงจากการแข่งขันที่มากนะครับโดยเฉพาะกลุ่มชาเขียวนะครับแนวโน้มการดำเนินงานปี 57 นะครับผู้บริหารคาดว่าจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งนะครับหลังจากกลุ่มอาหารที่ยังคงแผนเปิด 45 สาขาต่อปีส่วนกลุ่มเครื่องดื่มนะครับคงจะใช้ synergy ในกลุ่มเพื่อกระตุ้นยอดขายทั้งในส่วนแบรนด์โออิชิและการรับจ้างผลิต ทางฝ่ายมีมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับหลังฟังกลยุทธ์การดำเนินงานปรับเพิ่มคำแนะนำเป็นถือนะครับอยู่ระหว่างการปรับประมาณการปี 57 ใหม่นะครับสำหรับโออิชิ กลุ่มธนาคารนะครับ K-Bank และ LH Bank นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนตุลานะครับมีสินเชื่อเพิ่มขึ้น 1% นะครับเบมีสินเชื่อเพิ่มขึ้นนะครับ 1% month on month นะครับ K-Bank เพิ่มขึ้น 1.1% month on month และ LH Bank นะครับ เพิ่มขึ้น 1% month on month ตามลำดับนะครับส่วน BBL มีสินเชื่อหดตัวลงอีกนะครับ 0.8% month on month นะครับ ส่งผลให้เบนะครับมีสินเชื่อเติบโตขึ้นจากสิ้นปี 55 นะครับ 5.7% year to date นะครับ K-Bank 7.5% year to date แล้ว LH Bank นะครับ 15.9% year to date นะครับส่วน BBL นะครับ มีสินเชื่อเติบโตลดลงเหลือ 4.1% year to date นะครับ ทางด้านเงินฝากทั้ง 4 ธนาคารมีเงินฝากหดตัวจากเดือนก่อนทั้งหมดนะครับโดยเบหดตัวลง 1.1% month on month BBL หดลง 0.3% month on month นะครับ K-Bank หดลง 0.3% month on month และ LH Bank หดลง 1% month on month ถึงแม้ว่าในช่วงไตรมาส 4 นะครับทางฝ่ายจะคาดว่าผลประกอบการของกลุ่มธนาคารจะลดต่ำลงนะครับจากไตรมาส 3 นะครับเนื่องจากจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามามาก แต่ยังคงให้น้ำหนักการลงทุนมากกว่าปกตินะครับสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับเนื่องจากยังมองว่าปัจจัยพื้นฐานของกลุ่มธนาคารยังแข็งแกร่งนะครับและมีโอกาสเติบโตได้ในปีหน้า เลือก KTB เป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับโดยให้ราคาพื้นฐาน KTB ไว้ที่ 25 บาทครับ
True นะคะก็ผลประกอบการก็ขาดทุนเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็มีการตั้งด้อยค่าของสินทรัพย์ในเรื่องของตัว 1,800 เมกะเฮิรตซ์ที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานไปแล้วเมื่อ 30 กันยาที่ผ่านมาด้วยนะคะ โดยประกาศขาดทุนออกมามีขาดทุนสุทธิ 4,269 ล้านบาทนะคะ ขาดทุนเพิ่มขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ 9 เดือนก็มีผลขาดทุนสุทธิอยู่ที่ 8,535 ล้านบาทนะคะ เพิ่มจาก 9 เดือนของปีที่แล้วที่ขาดทุนอยู่ 4,471 ล้านบาท ถ้าดูในการดำเนินงานปกติก็ขาดทุนอยู่ 8,220 ล้านบาทนะคะ ในเรื่องของ top line เนี่ย รายได้โตขึ้นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ ในส่วนของรายได้บริการเนี่ย โตขึ้น 5.34% year on year 1.18% Q on Q รายได้ขายก็โตขึ้น year on year อันนี้ก็คือขายโทรศัพท์มือถือนะคะ ส่วนถ้าเกิด Q on Q เนี่ย ก็เรื่องของตัว iPhone ที่รอรุ่นใหม่ๆออกมา ก็เลยมีการชะลอตัวในเรื่องการขายก็เลยลดลงประมาณ 18.68% Q on Q นะคะ ถ้ามาแยกธุรกิจเนี่ยก็จะเห็นว่า True Vision กับ True Mobile เนี่ยมีผลขาดทุนนะคะ True Vision ขาดทุน 214 ล้านบาท True Mobile ขาดทุน 3,332 ล้านบาทนะคะ เทียบกับ quarter 2เนี่ย True Vision ก็ขาดทุนมากขึ้นจาก 162 เป็น 214 ล้านTrue Mobile ก็ขาดทุนเพิ่มขึ้นจาก 2,600 เป็น 3,332 ล้านนะคะ ส่วน True Online ก็คือที่บริการอินเทอร์เน็ต ก็มีกำไรจากการดำเนินงานปกติ 77 ล้าน ก็ลดลงจาก 222 ล้านบาทใน quarter 2ของปี 56 นะคะ ในเรื่องของตัว True Vision เนี่ยเราก็มองผลกระทบก็ในเรื่องของ Subscriber นะคะ ถ้าดู Subscriber ของ Premium Package นะคะ อยู่ที่ประมาณ 428,000 รายใน quarter 3ของปี 55 ก็ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ 360,000 ราย อันนี้ก็เป็นทยอยลดลงมาตั้งแต่ quarter 2ของปี 56 ก็หลังจากที่ตัว Premier League หมดสิ้นสัญญาในประมาณเดือนพฤษภาคม แล้วก็ไม่ได้ชนะการประมูลในการถ่ายทอดฟุตบอลต่อนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้มีลูกค้าบางรายได้มีการยกเลิกไปนะคะ ในด้านตัวต้นทุนเนี่ยเรามองดูต้นทุนเนี่ยมี ถ้ามาดูรายได้ขายบริการเพิ่มขึ้น 7.5% year on year แต่ลดลง 2.2% Q on Q นะคะ อยู่ที่ 22,558 ล้านบาทนะคะ นี่รวมรายได้จากการขายด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็โตจากรายได้ของ True Mobile ส่วนเป็นหลักนะคะ แต่ในด้านต้นทุนเนี่ยเมื่อกี้รายได้โตขึ้นประมาณ 7.5% year on year แต่ต้นทุนเพิ่มขึ้นประมาณ 10% year on year นะคะ แล้วก็มีเรื่องดอกเบี้ยจ่ายกับภาระดอกเบี้ยจ่ายที่ภาระทางค่าใช้จ่ายทางการเงินก็เพิ่มขึ้นนะคะทำให้มีผลขาดทุนจากการดำเนินงานเนี่ย 3,588 ล้านบาท ใน 9 เดือนเนี่ยก็มีผลขาดทุนจากการดำเนินงาน 8,220 ล้านบาทนะคะ โดย True Vision ก็ขาดทุน 463 ล้านบาท True Mobile ขาดทุน 1,063 ล้านบาทนะคะ อันนี้เราก็ยังมองว่ามีผลกระทบในด้านการลงทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการได้ตั้งบันทึกด้อยค่าของ 2G ตัว 1,800 เมกะเฮิรตซ์เข้ามาอีก 2,056 ล้าน เราก็จะมีการปรับประมาณการขาดทุนทั้งปีเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าขาดทุนทั้งปีตัว 9 เดือนก็อยู่ที่ 8,535 ล้านนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะมองเรายังมีมุมมองที่แนะนำขายนะคะ แต่ในส่วนของเรื่องตัวของตัวที่จะออกเตรียมออกกองทุนโครงสร้างพื้นฐานอันเนี้ย ชื่อ IFF ตัวโครงสร้างพื้นฐานนะคะหรือว่าเรียกว่า Infrastructure Fund เนี่ยก็คงจะมีออกมาในเรื่องของ การช่วยเหลือทางกับบริษัทในด้านเงินกู้นะคะ เพราะปัจจุบันนั้นหนี้สินของบริษัทอยู่ที่ 181,166 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้เราก็มองว่าเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูง ถ้ามีการขายกองทุนดังกล่าวแล้วนำเงินเข้ามาช่วยให้กับบริษัทในฐานะทางการเงินที่ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับบริษัทได้นะคะ ปิดประชุมส่วนพื้นฐานค่ะ